โรคประสาท
อืมโรคประสาทอ่าค่ะ
เคยได้ยินใช่ไหมครับโรคประสาทโรคประสาทโรคประสาทคืออะไร คือโรคประสาทเนี่ยก็เป็นคำหนึ่งที่เหมือนคำว่าโรคจิตอะที่จริงๆมันเหมือนเป็นคำที่เขาพูดกันไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ได้เป็นระบุว่ามันคือโรคอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
บางคนก็จะมองว่าโรคประสาทเนี่ยหมายถึงว่าโรคทางระบบประสาท
อ่าฮะ
เสียวสมองหรือเปล่านะครับหรือบางคนแบบดูแบบเอ๊ะทำไมดูคนพูดแบบ
หลงหลงลืมลืม พูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่องหรือเปล่ามันบางทีทับซ้อนคำว่าโรคจิต
อ่า ค่ะ
หรือบางทีเนี่ยเขาจะมองว่าเอ๊ะทำไมกังวลเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นอาการทางประสาทหรือเปล่าอย่างเงี้ยดังนั้นคำว่าโรคประสาทเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นโรคทางการแพทย์
อ
เหมือนเป็นคำทั่วๆไปที่อยู่ๆก็พูดขึ้นมาแล้วก็
ื ม ประสาทอ่ะ
เพื่อจะนิยามคำที่มันแตกต่างนั่นแหละนะครับดังนั้น
ค่ะอืม
มันก็ไม่ใช่โรคทางการแพทย์นะครับแต่ว่าปัจจุบันมันจะมีคำที่ใกล้เคียงคือโรคทางประสาทวิทยา
ค่ะ อ
โรคทางระบบประสาทืนี่คือ
ม
neurology ก็คือเกี่ยวกับหมอสมองเกี่ยวกับสมองเส้นประสาท
อ่า
นะครับก็คือ โรคทางประสาทโรคทางระบบประสาทอันนั้นก็ว่าไปแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนโบราณเนี่ยบางคนเขาอาจจะ
โรคประสาทเลย
ยังไม่ได้แยกคำชัดเจนไม่มีชื่อโรคชัดเจนมันเองเขาอาจจะพูดถึงว่ากรณีที่คนกังวลเยอะๆก็ได้อย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันไม่ได้ใช้
อืม
นะครับ
โอเคก็จะเหมือนแสดงว่าตอนนี้คือโรคประสาทก็จะเหมือนกับโรคจิตคือเราไม่ได้มีในทางการแพทย์ตรงๆแต่จะเป็นโรคทางระบบประสาทคือพวกทางสมองอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะทางนิวโรอืม
ใช่ นานิวโรหรือว่าโรคระบบทางระบบประสาทโรค ทางประสาทวิทยา
อืม